สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2565 นะครับ ลุงก็ได้ทำตามสิ่งที่ลุงได้เคยกล่าวเอาไว้นะครับ ว่าจะซื้อนะครับ วันนี้ก็จะมาซื้อ LUNA นะครับ เหรียญ LUNA นะครับ คราวก่อนนะครับ เข้าไปดูที่เหรียญ LUNA นะครับ ไปดูที่ออเดอร์แล้วก็ดูที่ History นะครับคราวก่อนลุงก็เข้าเหรียญ LUNA ไป 200 บาทที่ราคา 0.004 เข้าไปก็ได้มา 49,000 เหรียญนะครับ วันนี้ลุงก็จะมาเข้าถัวเฉลี่ยอีกนะครับ ถัวเฉลี่ยในการถัวหลักการในถัวเฉลี่ยก็คือจะต้องซื้อเป็น 2 เท่านะครับก็คือมีอยู่ 200 เข้าไปแล้ว 200 ตอนนี้ราคามันก็เหลือแค่ประมาณสักราคามันคือราคาที่พอจะตอนนี้นะครับก็คือ 99 บาท เพราะฉะนั้น เราต้องเข้ามันอีกที่ 0.002 นะครับ เราก็เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ เข้าไปแล้วเราก็ซื้อนะครับ เลือกซื้อนะครับ ด้วยจำนวนเงิน 100% ก็คือ 400 บาท เราซื้อไปแล้ว 200 นะครับ เราก็มาซื้ออีก 200 บาทไอ้400 บาทเพื่อ 2 เท่าเวลาที่มันลงมาครับ เราก็ซื้อที่ราคา 0.0020 นะครับ ก็จะได้อีก 190,000 นะครับ ก็คือ จังหวะนี้นะครับ ลุงก็สั่งซื้อเข้าไปเลยนะครับ ลุงก็ หามาได้เท่านี้ลุงก็ใส่ได้เท่านี้ครับ ก็ซื้อ 0.0020 เรียบร้อยนะครับ ตามที่ลุงเคยบอกเอาไว้หลายคลิปก่อนนะครับว่าลุงจะเข้าซื้อที่ 0.002 นะครับ เมื่อมันมาที่ 0.02 เสร็จ มันก็เคยดีดกลับขึ้นไปที่ 0.0026 นะครับ ลุงก็หวังว่ามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็คงกล่าวกันต่อนะครับ ดูมูลค่าของลุงนะครับ ตอนนี้ <laughs> มูลค่าของมันก็คือใส่ไป 400 นะครับ แต่ประเด็นก็คือมันมีมูลค่าให้มา100เดียวนะครับ หลังจากเดี๋ยวลอง refresh มันก่อนนะครับโอเคนะครับ มันก็ยังมีมูลค่าเข้าไป 100 บาทนะครับ ดูนะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เมื่อเราซื้อเข้าไปที่ 400 บาทนะครับซื้อเข้าไปที่ 400 บาท มูลค่ามันจะเพิ่มกลับขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เราต้องกลับเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้มันยังคงไม่ได้นะครับและลุงยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ดูที่ออเดอร์นะครับ ยังคงออเดอร์ยังคงมีอยู่นะครับ เราก็รอลุ้นให้มันซื้อให้ได้นะครับ เราจะได้ถัวเฉลี่ยลงมา จะได้ดูว่ามันถัวเฉลี่ยลงมาเท่าไหร่ คือหลังจากที่ซื้อไป 2 เท่านะครับ เดิมทีลุงซื้อไป 200 ใช่ไหมครับ แล้วลุงก็ไปถัวเฉลี่ยเข้ามานะครับ ดู history แล้วกันนะครับ ดูจากเหรียญ LUNA การซื้อการขายของลุงนะครับ ตอนแรกลุงเข้าไป 200 บาทที่ราคา 0.65 นะครับ แล้วก็เข้าอีก 200 บาทที่ 0.041 นะครับ เพื่อให้มันถัวเฉลี่ยกัน แล้วก็มาเข้าอีกที่ 400 บาทที่ 0.656 นะครับ 0.0056 นะครับ แล้วลุงก็มาขายออกนะครับ ตัวนี้ก็คือรวมทั้งหมดตอนที่ลุงใส่เข้าไปคือ 800 บาทนะครับ แล้วกำไรที่ลุงได้เมื่อขายล่าสุดก็คือกำไรได้ 71 บาท ก็คือมันเป็น 871 บาท ลุงก็อันนี้ก็พูดตามความตรงตามความจริงนะ มันจะมีหลักฐานให้เห็นนะครับว่าลุงซื้อขายยังไงเท่าไหร่เสร็จแล้วลุงก็มาซื้อที่ 100 บาทให้200 บาทที่ 0.004 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เข้าที่ 0.2002 เข้าอีก 400 บาทนะครับ มันจะถัวเฉลี่ยกันได้หรือเปล่านี่ก็คือรอจังหวะให้มันซื้อได้ก่อนนะครับ ก็ลุงจะเข้าที่ 0.002 นะครับ ซึ่งก็ต้องรอนานนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เขาก็มีการซื้อกันอยู่ที่ 0.0021 นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอนิดหนึ่งนะครับ ก็ประเด็นก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องรอในระหว่างรอแล้วครับ เราก็ไปดูตัวรายการเหรียญต่างๆนะครับ ว่ามีการขึ้นการลงอย่างไรนะครับ ในเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับด้วยแอปพลิเคชัน TradingView นะครับตอนนี้แอปพลิเคชัน TradingView ก็มาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ราคาเหรียญ LUNA ก็อยู่ที่ 0.0020 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้ซื้อได้หรือยังครับเหรียญ IOST วันนี้นะครับเช้านี้ก็อยู่ที่ 0.58 นะครับ บวกขึ้นไป 0.59 ก็บวกไป 1 นะครับ มันก็ยังคงรักษาระดับ sideway มาเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัวนี้ sideway ไปอีกประมาณ 3 เดือนก็มีโอกาสพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ sideway มาด้านข้างนะครับสำหรับเหรียญ SIX ตอนนี้ก็บวกอยู่ 0.0152 นะครับ ลงมาจาก 3.3 นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้บวกไม่ได้ขึ้นอะไรเท่าไหร่นะครับ ADA ก็บวกไป 0.09 นะครับ แล้วก็ APE นะครับ APE นะครับ ก็ลบอยู่ 1.92 นะครับ ส่วน BCH นะครับ ก็บวกอยู่ 71 บาทนะครับ ก็อยู่ที่ 6,001 นะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถ้าเกิดเข้าที่ 5,000 กว่าก็สวยงามนะครับ มาที่ BTC นะครับ Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่1,062,000นะครับ ก็บวกขึ้นไป 35,000นะครับ ถือว่าบวกขึ้นไปเยอะทีเดียว บวกไป 3% นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปดูนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น ตัวหลักที่จะบ่งบอก จะเห็นว่าเขาเข้าไปใกล้เส้นสัญญาณแล้วนะครับ MACD นะครับ แล้วก็ราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะใกล้ดีดขึ้นไปที่1.2 ล้านกว่าเกือบ1.3 ล้านถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง rebound ขึ้นมานะครับ สวยงามนะครับ ก็ผมบอกว่าจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคานั้นยืนพ้นกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ Bollinger Band ก็บีบเข้ามานะครับ นั้นก็ มีโอกาสที่จะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ สัญญาณวันนี้ดีนะครับ สัญญาณของ Bitcoin BTC นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เราก็เอาใจช่วยนะครับ ให้ทุกคนนั้นได้ซื้อแล้วก็ไปเดอะมูนด้วยกันนะครับ จังหวะเขาก็อีกประมาณสัก ถ้าดูจากตรงนี้เขา sideway มาด้านข้างนี้ได้สักเดือนหนึ่งเกือบเดือนแล้วนะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะ ก็ต้องรอให้ sideway ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เลยกึ่งกลาง Linear Regression นี้นะครับ ระหว่างสีเขียวสีแดงตรงกึ่งกลางตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเลยมาแล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาแบบนี้ก็คือราคาที่ ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ มันจะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงอย่างนี้ไปเรื่อย แต่ประเด็นคือเขายังคงมีจุดเป้าหมายก็คือราคาสูงสุดที่1.2 ล้านมีโอกาสที่จะไปที่1.2 ล้านนะครับ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่1,50,000นะครับ ก็จะไป1,60,000 1,70,000ไปเรื่อยๆนะครับ จนไปที่1ล้าน2 2ล้าน2แสนนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ Dogecoin ก็จะขึ้นกำลังจะขึ้นเช่นเดียวกันนะ Dogecoin ตัวนี้ก็ไป 2.7 ส่วน IMX ก็ลบอยู่นะครับ 0.44 อยู่ที่ 33.46 บาทนะครับ JFIN ก็หลังจากที่ลงไป 33 บาท ตอนนี้ก็ดีดกลับขึ้นมาเป็น 34 บาทนะครับ 34.44 ถามว่าจังหวะสัญญาณเป็นยังไงเราก็เข้าไปดูนะครับ สัญญาณก็ยังคงต่ำว่าต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band 3 เส้นนี้ต้องดูให้ดีนะครับ 3 เส้น Bollinger Band เส้นตรงกลางนี้ราคาต้องยืนเหนือเส้นตรงกลางนะครับ จะถือว่ามันจะค่อยๆ sideway up แต่ถ้าเส้นมันอยู่ต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง มันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาสำหรับตัว JFIN นี้ก็น่าจะมาที่ 20 กว่าบาท น่าจะมาที่ 20 กว่าบาท เพราะว่าตัว MACD ยังอยู่ห่างกว่าเส้นสัญญาณนะครับ มันก็จะค่อยๆค่อยๆ sideway ลงมานะครับ ตัว Sandbox ก็บวกไป 0.49 นะครับ อยู่ที่ 14 บาทจุด81 นะครับ แล้วก็ Bitkub Coin นะครับ ตอนนี้ก็ยืนอยู่เกิน 100 100 บาทต่อเหรียญนะครับ บวกไป 0.99 นะครับ ตัว Bitkub Coin นี่เป็นยังไงบ้างต้องเข้าไปดูนะครับ ก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นกึ่งกลางนะครับ แต่ sideway เกินเลยกึ่งกลางของ Linear Regression ขึ้นมา เพราะนั้นตัวนี้ก็จะค่อยๆไปที่ 110 บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 103 บาทนะครับ XRP ก็อยู่ที่ 13 บาทครับ เช่นเดียวกันนะครับ บวกไป 0.32 นะครับ เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของแต่ละเหรียญกันให้ดูนะครับ ตัวซิลิก้านี่ก็สวยนะครับ ขึ้นจาก 1.6 ขึ้นมาเป็น 1.7 บวกขึ้นไป 0.0083 ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะทีเดียว เหรียญดอลลาร์นะครับ มานอกเรื่องกันนิดหนึ่งบัญชีเฟกนี้ ราคาก็บวกขึ้นไป 0.40 นะครับ เราก็จะได้ใกล้เห็น 35 บาทแล้วนะครับ เราใกล้เห็น 35 บาท ก็จะขึ้นไปที่ 35 บาท ตอนนี้เลยกึ่งกลางเห็นไหมครับว่า คือราคายืนเหนือกึ่งกลาง นั่นก็หมายว่าราคาจะค่อย sideway up ขึ้นไป ตอนนี้ตัว MACD ก็กำลังจะเหนือเส้นสีแดง ซึ่งตอนนี้ก็คืออยู่เหนือ ตัวเส้นสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะดีดกลับขึ้นไป ราคาก็จะค่อยๆพุ่งไปที่ 35 บาทครับ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับ เราจะได้เห็น 35 บาท หรือไม่ก็เป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยจะได้เห็นราคา 35 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะครับหรือว่า US เขาแข็งค่านะครับ ค่าเงินบาทก็อ่อนตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็กลับไปดูที่เดิมว่าเราซื้อได้หรือยังนะครับ ตัว LUNA นะครับ เราซื้อได้หรือยังต้องเข้าไปดูนะครับโอ้มาดูก็ประเด็นก็คือว่าเขาซื้อราคามันอยู่ที่ 0.0021 นะครับโอ้มาดูครับว่าเราซื้อได้ยังกด refresh ยังไม่ได้นะครับ เข้าไปดูส่วนสรุปกด refresh เรายังซื้อคงยังซื้อไม่ได้นะครับ แต่ลุงก็ตั้งซื้อไว้ที่ 0.0020 นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอถ้าเกิดมันซื้อได้มันก็จะซื้อเข้ามานะครับ ดูความบวกของแต่ละเหรียญนะครับ เป็นสีเขียวเรามีสีแดงนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นจังหวะขาขึ้นของทุกเหรียญนะครับ ตอนนี้เราคงซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปถัดไปนะครับว่าตกลงลุงได้ซื้อหรือเปล่า หรือว่าเขาซื้อได้ตามคำสั่งของลุงหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด ถูกใจกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับท่านสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปการอัปเดตของ wallet ของลุงกระเป๋าของลุงนะครับ เป็นกระเป๋าเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาตีแผ่ให้ทุกคนเห็นความจริงความของการเล่นแบบลุงนะครับ ลุงก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ก็ดูตามเส้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกัน เราก็มาอัปเดตว่าเราซื้อที่ราคาเหรียญเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าของเหรียญแต่ละเหรียญกระเป๋าตังค์ของลุงเองนะครับ ก็ ขอบพระคุณท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ตอนนี้ก็มีอยู่ 4 ท่านด้วยกัน ก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ให้ต้นทุนให้ทุนลุงมาได้มาซื้อเหรียญนะครับ ก็ทุกคนที่สมัครเข้ามานะครับ ขั้นต่ำ50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ลุงก็ได้มาลุงก็จะไปนำมาทำการซื้อเหรียญให้ทุกคนได้ดูกันนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากให้ท่านสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ถ้าเกิดท่าน มีทุนทรัพย์ที่อยากจะบริจาคให้ลุงนะครับ ก็ลุงก็ไม่ได้มีอะไรตอบแทนนอกจากคลิป แล้วก็ความรู้เทคนิคเล็กน้อยที่ลุงพอจะมีนะครับ ให้ตอบแทนกับท่านทั้งหลายที่กรุณาสมัครสมาชิกอุทิศเงินมาให้ลุงนะครับ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ